เครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ ขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ ตัวนี้ไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะตำบลเมืองเนียมนะคะ บ้านสว่างขอบคุณลูกค้านะคะ โอนเงินมานะคะ ตัวนี้เราไปจัดส่งด่วนให้เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow 155 มีราคาโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ 29,500 บาทนะคะ มีน้ำมันเครื่องเติมให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันโซล่านะคะ แล้วก็ ฟรีวินนะคะ วินตัวนี้นะคะ มาโปรโมชั่นเดือนธันวาคมนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนธันวาคม จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันโซล่าแล้วก็วินเครื่องแบบนี้แถมให้เลยนะคะ ในราคา 29,500 บาทจ้า ประกัน 1 ปีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow อะไหล่ใช้ตัวเดียวกันกับคูโบต้าได้เลย อันนี้คลายคันเร่งนะคะ ให้กับลูกค้า คุณพี่นะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะคุณพี่เนาะบ้านสีแก้วนะคะ เดินทางมารับเครื่องยนต์คูโบต้ามือสองนะคะ ตัวนี้จะเป็น ET95 ตัวนุ่นนะคะ ราคา 15,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ลูกค้ามีรถมาใส่เองเลย โอ้รถหนารักแท้ นี่นะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องยนต์ ET95 นะคะ ตัวนุ่น